สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dragon Ball Legends นะครับวันนี้จะมาเปิดกาชา เดี๋ยวเราสอนจบก่อน นี่ผมลงทุนสร้างสร้างบัญชีใหม่เลยนะครับ สร้างใหม่เพื่อมาเอาเก็บเพชรเก็บทองเอ้ยเก็บเก็บเรียกว่าเก็บเก็บพิสตันเปิดกาชาให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ไงใครเขาก็รู้อยู่แล้วนะได้ตัวอะไร ก็คือโงกุลนะ Extreme นะครับผมมา ขอมาสอนให้จัดทีมขอตัดคลิปไปตอนเปิดกันเลยนะครับ โอเคนะเราจะได้เวลามาเปิดกาชากันแล้วแต่รอนี่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คลิปนี้ทำเรื่อยๆนะโอ้โหเออคลิปเกมบอลอีกคลิปที่สองมันยังไม่ได้ลงเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงนี้เสร็จจะลงนะเลยดีป่ะ มันเหมาะมันดองไว้ดองตั้งแต่เมื่อวานแล้วลืมมาลง ชิบหายมันยุ่งครับผมมาเปิดกาชากันก่อนเอาคลิปนี้ลงก่อนนะฮะ นี่ก็เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะฮะ นะ มานะมาแล้วเปิดอันไหนดีเปิดอันนี้เนาะเดี๋ยวดูว่ามีอะไรเปิดบ้าง ไม่มีดีเลย มาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะฮะ นี่พร้อมยังครับมา ดูมาดูก่อนมีตัวอะไรมั่ง ที่ผมอยากได้คือนี่ฮะถัง แล้วก็แล้วก็ถังล่างนี้ฮะ โกหังล่างนี้ บูด้วยเบชต้าบูก็ยังดีเนาะ ที่เหลือไม่ต้องการอะไรแล้วมาเปิดกันเลยหนึ่งพันคิดตันจังวันนี้จะได้ตัวอะไรมีโหลดไหมมีโหลดจังวันนี้อาจได้สปาร์กิ้งก็ได้นะโอ้โห จะโหลดแป๊บเดียวนะมีอัดอัดสปาร์กิ้งอัดออกมานะฮะ อยู่ในไหน อืมโอ้โหอยู่ในดาวนะไม่กำลังระเบิดทำไปบินผ่าน หลังหลังฟิเซอร์ไปจังวันนี้คุณไม่แปลงไปซุปเปอร์ไซย่าเอาไง คุณลมมัดได้แล้วก็ตุยท้องไปหนึ่งทีเวียงออกไปไกลๆจังวันนี้ เอาไงคุณปล่อยบอลเกนกี้จังวันนี้ได้เวลาปล่อยบอลเกนกี้ น่าจะได้ตัวดีเอาไงฟีเซอร์เอาไงเหวอเลยรับพลังบอลเกนกี้ไปแตกไปหนึ่งที ตัวแรกก็เป็น Extreme ใครเอ่ยโอ้โหหมายเลขสิบแปด ฮีโร่โงกุล สปาร์กิ้งมาเป็นโอ้โห ทั้งนะอยากได้พอดีเลยตัวไม่เนี่ยหน้าตู้โอ้โหฮีโร่เป็นฟรีเซอร์ ฮีโร่เป็น ไซเบอร์แมน ฟรีเซอร์ฮีโร่ Extreme มาเป็น โอ้โหพิโกโร่ฮีโร่มาเป็น โอ้ตัวกูลืมชื่อ Extreme เป็นอะไรโงกุลอีกแล้วฮีโร่โอ้โหนี่ก็ลืมชื่อว่ะ ดาวราเมกนะฮะอยู่ในดาวราเมก เป็นชาวดาวราเมกได้สปาร์กิ้งมาตัวหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะตัวนี้ผมอยากได้อยู่นะเป็น แบบอะไรอะ เออหน้าตู้ดูดิครับหน้าตู้เดี๋ยวทดสอบพลังให้ดูนะเดี๋ยวเราเปิดอีกอันหนึ่งก่อน มาเขาเปิดเอาตัวสปาสปาร์กิ้งกันหน่อย มามีโลแต่จังวันนี้ยังไงก็ sparking อยู่แล้ว ไม่ต้องดูก็รู้ อยู่ในไหน มันมีช็อตใหม่มา มันอยู่ในอวกาศนะฮะ มีงูกุลเวลาเปิดมันจะได้งูกุล ในช็อตในการเปิดเช็ดบวกพวกการ การพิมพ์ท่านหลังฟิลกีฬามาแล้วมันมันมีฉากหลาย นะครับเล่นใหม่เป็นฉากของอยู่ในอยู่นอกโลกแล้วก็หุ่นแปลงเป็นซุปเปอร์ไซยาบู ฉากนั้นผมอยากดูอยากเห็นมากเลยครับ ผมอยากเห็นฉากนั้นมาก โอ้ยเวลเพิ่มเป็นเวลหกแล้ว แล้วจัดทีมเป็นก้อนนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูที่ไอตัวไม้ไฟแรงของเรากัน เวลหกแล้วเวลหกแล้วมีอะไรสอนไหม ไม่มีใช่ไหมจ้า มาเราไปเล่นไอตัวไม้กันนะ จัดทีมก่อนนะผม จัดทีมโอเคมีอะไรสอนที่ login ถ้า login มันก็จะได้เพจอีกนะฮะ นี่ตัวนี้เลย อันนี้เป็นตัวมือแรกเลย อันนี้เป็นมือสอง คูลินนี่มาเอสพี แล้วก็ใครดี นี่หมายเลขแปดเอ็กซ์ตรีม งูกุลเอ็กตีม ให้อีกตัวหนึ่งเอาฮีโร่เนาะ นี่เอ็กตีมอีกตัวหนึ่งคิโร่เออ มาทดสอบตัวใหม่กันนะ คลิปนี้ยาวไปยาวไป มาเล่นโหมดเล่นด่านนี้แหละมาเจอกับเวลพวกเวลอะไรเวลยี่สิบ เราเพิ่งเวลหนึ่ง ชาลอตเวลห้าสิบเจ็ดเค ชาลอตของเราเวลห้าสิบนะฮะ รอโหลดนะเราจะข้าม cutscene ไปนะเพื่อมีลิขสิทธิ์เปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ เพื่อติดลิขสิทธิ์ ใครที่ใครก็ใครที่ แบบพวกติดตามผมถึงร้อยคนผมขอขอบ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 ไปจะหนึ่งพันนี้อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมก็ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆจากใจเลยจากใจจริงเลยเข้าใจจากใจจริงเลยนะครับ thank you หลายๆนะครับสำหรับผู้ติดตามร้อยคน ร้อยสิบเจ็ดนะฮะหรือร้อยสิบหกนี่แหละ ถ้าครบประมาณ เท่าไหร่ดีอ่ะห้าห้าห้าร้อย subscribe นะ ผมจะแจก รหัส PES สองพันยี่สิบนะครับแต่ไม่รู้จะรหัสร้านรหัสไหนดีเดี๋ยวดูก็เดี๋ยวดูก็ก้อนนะครับอาจจะเอารหัสไหนแจกดีไอ้ยขอพูดใหม่ลิ้นกูพัน เดี๋ยวถ้าครบห้าร้อย subscribe ผมจะ แจกรหัส PES สองพันยี่สิบนะครับผมแต่ไม่รู้ผมจะเอารหัสรหัสไหนดีนะ มันมีหลายรหัสเหลือเกิน ซื้อมาหลายรหัสเหลือเกิน เดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยให้ดูที่หลังนะ แป๊บหนึ่งขอ stop แป๊บหนึ่ง ทำไมเอ้ยพี่เปลี่ยนตัวผม stop ปะโท มานะมาต่อกันเลย เอาถังกูคืนมาเอาถังกูคืนมา กูจะใช้ถังเล่นมึงจะเปลี่ยนตัวนี้หาพ้องมึงหรอ ถังมามาดูท่านะฮะ คือท่ารายการผมไม่เคยใช้ผมไม่เคยใช้ตัวนี้นะโอ้โหปล่อยพลังอัดหน้า อย่างโหด อันนี้โอ้โห มา ดูกันนะ เตะสวนหนึ่งที สวนหมัดหนึ่งทีตาย ตัวสุดท้าย <coughs> โอ้ยไอ มา ท่านี้เวียงขึ้นไปบนไอบนฟ้า ปล่อยพลังอือหือท่านี้ ถึงกับตายเลยทีเดียว ทางนี้ก็โหดนะกลับลำไปลังแรก ไม่อยากเชื่อว่า ไอดีนี้สร้างมาจะได้ตัวหน้าตู้ผมเปิดไอดีเก้าอะโอ้โห ได้โคตรเกลือเลยไอดีดีได้ได้ดีใช่ไหมโอ้โห โคตรแจ๋ว นะ ขอตัดคลิปไปตอนที่ได้หนึ่งพันทองนะไอ้หนึ่งพันเพชรนะคิตัน เฮ้ยดูเสียครับ เล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงโอ้โหครึ่งชั่วโมงแล้ว อีเวนต์ยังไม่หมดสักทีเมื่อไหร่จะได้รับรางวัลเปิดตัวเนี้ยชิดเค คงยาวไปยาวไป รอสักอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ขอตัดเลยนะครับ ในที่สุดก็หมดสักทีโอ้โห แล้วไปเกือบเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะโอ้โห เดี๋ยวผมไปล็อกอินก่อนนะเดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน มา นี่นะฮะ แล้วมีทองมีเพชรเท่าไหร่ไหนดูดิ สามร้อยสามร้อยฟ้ารับนี่ไป ไม่ได้รับเพชรไม่ได้รับเพชรเลยกู แล้วเนี่ย อันนี้ดูดูนะสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยสามเจ็ดนี่รับนี่ไปทั้งหมดร้อยสิบ เป็น สี่ร้อยเดี๋ยวขออัพก่อน อัพมา ชาลอต อัพเป็นสามพันหกมันจะได้เวลเท่าไหร่วะเอ้ยมันจะได้ ทองเท่าไหร่วะจ้างก่อนเดี๋ยวเราไป ล็อกอินก่อนนะ เพื่อเอาทอง อันไหนวะนี่เนี่ยวะ ล็อกอินนี่ป่าวะ ไม่ใช่วะ เฮ้ยกูลืมว่าล็อกอินล็อกอินไหนวะ ชิบหาย นี่ชิบหายจริงๆนะลืม ล็อกอินตรงไหนวะนี่ป่าวะใช่ป่าวะไม่ใช่ เนี่ย ก็ไม่ใช่ เนี่ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่ละล่าเนี่ย เฮ้ย ใช่เว้ย login นะ ขอตัดคลิปเลย โอเค login ได้รับอีกห้าร้อยเป็นเก้าร้อยเดี๋ยวรอก่อน รออันนี้สามนาที รออัพ รออีกหนึ่งนาทีนะครับ เรามาเล่นสักตาหนึ่งกันอีกตา เรามาเล่นทำคลิปเล่นสักตาหนึ่งนะ อีกอีกสักตาหนึ่งใช้มาลอตนะ เอ้ยชาลอตนะ ชาลอต ถ้าถ้า ปลดปลดล็อกรับรางวัลแล้วมันจะเวลาเล่นได้เวลาเราเล่นชาลอตนะ เราได้ได้อีเวนต์ของชาลอตคือถ้าเล่นชาลอต อ่า มันจะได้อีเวนต์หนึ่งพันคิตรันนะครับ หนึ่งพันคิตรัน แต่สำหรับผู้เล่นมา แต่ ทำได้ครั้งเดียวมีอีเวนต์เดียวนะ เป็นอีเวนต์ของชาลอตนะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะทำให้ดู เล่นเสร็จทำให้ดู มันจะได้หนึ่งพันคิตรันนะ ก็คลิปนี้คงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แค่สิบนาทีเองนะ สิบฝ่านาที ถ้าโชค ถ้าโชคร้ายก็ยี่สิบยี่สิบนาที รอโหลดลง YouTube ไปนาน เน็ตผมก็ช้าช้า อ่าไปหนึ่งทีเต็มเต็มตายไปดี อุ้ยโดนตบเว้ย อืม ต่อด้วยหมัด ตาย อะไรเนี่ย โอเค อัพเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็รับรางวัลที่ที่อัพเป็นสามร้อยเหรียญอีก เอ้ย อัพเป็นสามพัน เวล นี่ได้อีกแล้ว ได้หนึ่งพันเหรียญ เอ้ยหนึ่งพันเรียกว่าอะไรวะ คิตรัน เออ ถือว่าโชคดีแค่ไหนล่ะที่ได้หนึ่งพันคิตรันนะฮะ สำหรับคนเล่นใหม่นะ นี่ดูนะเดี๋ยว หนึ่ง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 เลยนะหนึ่งพันคิตตันใช่ปะ นี่นะอีเวนต์ของชาร์ลอตได้รับหนึ่งพันคิตตันไปเล่นชาร์ลอตหนึ่งตา ถ้ามันเปิดขึ้นอย่างนี้แล้วนะ ต้อง เล่นอีเวนต์นั้นให้หมดก่อน แล้วก็ไป อัพเวลได้เท่าไหร่ละ ได้เวลเท่าไหร่สามพันหกใช่ปะ สามพันหก แล้วก็ได้รับรางวัลอีกใช่ปะวะมาไม่ได้รับหรอ วัดแล้วไง ชิบแล้ว ชิบแล้ว ชิบหายแล้ว อ้าว ได้รับนี่ว่า มือขึ้นช้าเลยเกิน นี่ได้รับมาอีกร้อย เป็นห้าร้อยทอห้าร้อยคิตรันนะ แค่นี้ก็เป็นสองพันคิตตันแล้ว สองพันเท่าไหร่วะ สองพันสี่นะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูสองครั้งนะ ว่า ตอนนี้ผมเล็งไว้ตัวหนึ่งคือ ลิเซล ลังแรก กับทั้ง แล้วก็โกฮัง เวจิต้าบู แค่นี้ครับ ที่เล็งไว้ เราเปิดกันเลย เพื่ออาจจะกูกูเข้าผิด เพื่อฟุกได้นะโอ้โห มีโหลดกันอีกแล้วจังหวะนี้ช็อตนี้เอาไง เอาไงเอาไง มีโหลดกันอีกแล้ว เมฆสีทองบินผ่านหลังโงกุลไปนะฮะ โงกุลไม่ไปเป็นซุปเปอร์ไซย่าเอาไงอืม ไม่โดนสักหมัดเลยวืด โงกุลปล่อยมันขึ้นไปขึ้นเต้าไม่แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่า โงกุลเอ้ยฟิเซอร์ปล่อยเดดบอลมา โอ้โหซ้ำเหมือนจังหวะนี้ไม่แปลงเป็นไซย่าทีด้วยช็อตที่ผมขอข้ามไปนะคงไม่ได้ตัวดี เอาข้างข้ามค้างเลยน่านเกลืออีกแล้วผมได้เกลือนะ กินเกลือ กินเกลือทุกครั้งเลยที่กูเล่นเนี่ย เฮ้ยแรกๆมันก็ได้ตัวดีหลังๆมันเกลือชิบหาย ครั้งสุดท้าย โอกาสสุดท้ายขอเซลล์นะจ๊ะจุบุจุบุไม่มีโหลดจังหวะนี้ คงสงสัยจะเกลืออีกแล้วมั้ง เกลืออีกแล้ว ใช่ด้วยโอ้โหไม่เกลือแล้วอยู่ในลำกลางระเบิดบินผ่านลำฟิเซอร์ห้าลำโงกุลไม่ไปเป็นซุปเปอร์ไซย่าเอาไงโงกุลต่อยมาบาดักมาช่วยโอ้โหช็อตนี้ อืมเตะกันพ่อลูกแล้วปล่อยพลังกันคู่กันพ่อลูกนะโอ้โหเตะคู่แล้วก็ปล่อยพลังคู่กันไป อืมฟรีเซอร์ถึงก็อึ้งเลยบาดักมาช่วย ฮีโร่เป็นกูคูลิน ฮีโร่เป็นพระเต่า ฮีโร่เป็นโอ้โหไซเบอร์แมน ฮีโร่เป็นยำเอ้ยเทนชินฮัง ฮีโร่เป็นตัวนี้กูลืมชิบหายลืมชื่อไม่ได้ดูนานโอ้โหนี่ก็ลืมชื่อว่ะฮีโร่นะเป็นฮีโร่เป็นนี่ก็ลืมชื่ออีกแหละมาซ้ำกันทำไมวะ ฮีโร่เป็นเซลสปาร์กิ้งมาเป็น ทั้งอีกแล้วโอ้โห เอ็กซ์ตรีมมาเป็นเซลโอ้โหทั้งซ้ำสองครั้งแล้วเนี่ย ไปโท ทั้งมาทำไมเยอะแยะไปสามดาวแล้ว โอ้โหเร็วว่ะ ยังได้เซลล์รังแรกที่เป็น สปาร์กิ้งอ่ะ ไม่ใช่อีกเอ็กซ์ตรีมอ่ะยังได้ เซลล์สปาร์กิ้ง เฮ้ยเป็นหนึ่งโอเค โอเคโอเค ได้ทั้งมาสองครั้งติด มันจะดวงตกอะไรขนาดนี้วะ อันนี้เราเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ไม่ใช่ตู้นั้นนะเป็นตู้ฟรี กูรับรางวัลก่อน มาเปิดตู้ฟรีดู ว่ามันจะได้ตัวอะไรไหม นี่ไงมีตู้ฟรีอยู่หลายอันเลย แล้วเปิดตู้นี้ก่อนสองอัน ตู้ฟรีสองครั้งพอเนาะ เอาไงไม่มีโรดจังวันนี้ อือหือ อ้าว อ้าว อย่างงี้ข้ามไปเลย อย่างงี้ก็รู้อยู่แล้ว ผมอยากเห็นฉากที่มันอยู่ใน อยู่ในอวกาศแล้วมันก็ แบงค์ซุปเปอร์ไซยาบูอะ อยากเห็นฉากนั้นน่ะ ถ้า ถ้าเห็นมันจะอลังการอะไรครับ มันจะอลังการมากนะฮะ ถ้าเห็น ผมชอบฉากนั้นนะ คุณเป็นเป็นซุปเปอร์ไซยาบู ไม่มาไว้ฉากนั้น แล้วมันมีฉาก มันขึ้นฉากนั้นยากมาก แล้วก็ได้เห็นฉากยากมาก ไหนดูดิ อันเนี้ยมีฉากนั้นวะ ยังเห็นมากเลย ตอนเนี้ย ตอนนี้ยังเห็นมากเลย ไม่มีวะ ไม่เห็นฉากนั้นมากเลยอะ ตอนเนี้ย มีโหลดไหม ไม่มีโหลดอีกอะ ตอนเห็นฉากนั้นถือว่าดี ถือว่าดีมาก หน้าเนี่ยใช่ด้วย หลังฟิลเตอร์ห้าลำเวชิต้ามาช่วยไม่เป็น โอ้ ไม่ได้เปิดสยาบูอะ แต่อยู่ในอวกาศ เวชิต้าไม่เป็นไซยาบู เป็นแค่ซุปเปอร์ไซยา ฉากนี้ก็ฉากนี้แหละครับ แล้วการแปลงซุปเปอร์ไซยาบู ถ้าโชคดีนะ ถ้าได้เห็นก็ ผมก็อยากเห็นนะ ตอนเป็นซุปเปอร์ไซยาบู ฉากนี้ผมชอบ ชอบตอนเป็นซุปเปอร์ไซยาบู ผมชอบ มันเหมือนมันเท่ดีอะ ฉากนั้นอะ เท่ดี มันจะแล้วแต่สถานการณ์นะ ไม่คืนฉากนั้น โอ้โห จะได้วะ สปาร์กิ้งมาไหม ผมไม่มาสักตัว ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องดรีมหล่อชอบเล่นเกมกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คนดูเข้าที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ติดตาม และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้านะครับ